JAEHYUN NCT ชวนสัมผัสฤดูร้อนสุดโรแมนติกในโซโล่ใหม่ Horizon ปล่อยออกมาแล้วนะคะสำหรับเพลงใหม่ล่าสุดของ JAEHYUN วง NCT อย่าง Horizon เพลงลำดับที่ 7 ในโปรเจกต์ NCT Lab ศูนย์รวมคอนเทนต์ที่นอกเหนือจากกิจกรรมด้านอัลบั้มเพื่อเอาไว้โชว์ความสามารถอันหลากหลายด้านการทำเพลงของเหล่า member โดย Horizon เป็นเพลงแนว R&B ที่ JAEHYUN พาเหล่า NCTzen ไปสัมผัสกับความโรแมนติกของฤดูร้อน แถม MV ก็ยิ่งทำให้เพลงเนี่ยสดชื่นขึ้น ผ่านการถ่ายทอดวิวทิวทัศน์อันแสนสวยงาม และที่พิเศษสุดๆ ก็คือ JAEHYUN มีส่วนร่วมในการแต่งทำนอง และเนื้อร้องเพลงนี้ด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกผลงานที่ทำให้เห็นถึงความสามารถ และพัฒนาการที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆของ JAEHYUN สามารถไปฟังเพลงนี้เพื่อ enjoy กับ Summer ได้ในทุกๆ streaming platform และดู MV ได้ทาง YouTube SM Town ค่ะ จับอาวุธพร้อมลุย ฝ่าภัยพิบัติระดับบล็อกบัสเตอร์ครั้งใหม่ใน Concrete Utopia อีกหนึ่งหนังเกาหลีฟอร์มยักษ์แห่งปีที่คอหนังไม่ควรพลาดกับ Concrete Utopia วิมานกลางนรก เมื่อแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ทำลายเมืองจนย่อยยับ เหล่าผู้เหลือรอดจึงต้องมารวมตัวกันในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ที่คนในไม่อยากออกและคนนอกก็ห้ามเข้านำแสดงโดยนักแสดงระดับ A-list แห่งเกาหลีใต้ อย่างอีบิยองฮอน พักซอจุน พักโบยอง รวมด้วยสาวสวยมาแรง พักจีฮู จากซีรีส์ดัง All of Us Are Dead นอกจากนั้นหนังยังได้รับเลือกให้เข้าฉายในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองโทรอนโต ที่จะจัดขึ้นในเดือนกันยายนนี้ด้วยค่ะ ก็ถือเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์ที่น่าจับตามากๆอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งคอหนังชาวไทยไม่ต้องรอนานแล้วนะคะ สามารถไปลุ้นระทึกกับการเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติกันได้ ในวันพฤหัสที่ 17 สิงหาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ นับถอยหลังเตรียมชมแคสติ้งเรียลิตี้สุดแซ่บแห่งปี Hot Young Star Unboxed เตรียมตัวให้ดีกับโปรเจกต์ยักษ์สุดแซ่บจาก Monomax กับ Hot Young Star Unboxed แกะกล่องดาราหน้าใหม่ไฟแรง รายการแคสติ้งเรียลิตี้เฟ้นหานักแสดงหน้าใหม่สุดเข้มข้น โดยมีด้วยกันทั้งหมด 5 ตอนค่ะ ที่ผู้ชมจะได้เห็นเหล่าผู้เข้าแข่งขัน ฟันฝ่าภารกิจสุดโหด เพื่อพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง ว่าจะสามารถก้าวเข้ามาในวงการบันเทิงได้หรือไม่ ซึ่งงานนี้ได้ 3 ตัวแม่แห่งวงการบันเทิง อย่างครูหลีเจิน หญิงรัฐา และโออนุชิต มาเป็น master ผู้ตัดสิน มาร่วมลุ้นให้กำลังใจเหล่าผู้เข้าแข่งขันกันได้ โดยเริ่มออกอากาศตอนแรก วันศุกร์ที่ 18 สิงหาคมนี้ทาง Monomax ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของกระแสบันเทิงโลกวันนี้นะคะ ที่ชาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29 ค่ะ